อ๋อ อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะไล่ปิดรางอ่ะครับ น้องฟุกปิดรางเลยครับ เราเก็บสายและสายโทรศัพท์ อันนี้จะรอลากไปห้องนู้นนะครับ ซึ่งรางยังไม่เสร็จ แต่เราดึงมาเสร็จแล้วเหลืออยู่สายแลนขาดอยู่กล่องหนึ่งได้ครับ เพราะว่าขาดอยู่สี่เส้น ขาดเสานี้นะครับ ขาดเสานี้ สองเส้น แล้วก็เสาต้นที่สองนั้นนะครับ อีกสองเส้น ส่วนเสาต้นที่สามนู้น อ่า เราได้เดินไว้แล้ว ตอนนี้ก็จะไล่ปิด ปิดรางไว้แล้วนะครับ ถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราปิดเก็บสายอะไรเรียบร้อยแล้วครับนะครับสำหรับ อ่า station นู้น นะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะ เราได้เดินไว้หมดแล้วนะครับ ของโซนนั้น โซนเข้าห้องออฟฟิศตรงนู้นนะฮะ เรากำลังไล่ปิดฝา สายซึ่งสายโทรศัพท์ เราก็ได้เก็บเข้าที่เรียงให้เขาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ ไล่เก็บมาแล้ว เสร็จแล้วเรากำลังจะไล่ปิดฝานะครับ นะฮะ จะเห็นได้ว่าเราเดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ปิดฝาครับ อ้าว ปิดฝาเลยดุ๊ก ปิดฝาเลย ปิดฝาไล่ปิดฝามาเลย ซึ่งไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ จบบันทึกรางแรก